ค่ะวันนี้ก็จะมาสอนวิธีการเชื่อมกล้องหลอดไฟ YCC นะคะ โดยอันดับแรกนะคะ ให้ลูกค้าต่อตัวกล้องนะคะ เข้ากับขั้วหลอดไฟ E27 นะคะ โดยหลังจากนั้นก็ กด reset นะคะ โดยปุ่ม reset จะอยู่ตรงข้างช่องใส่เมมการ์ดนี้นะคะ ค่ะ กดค้างไว้ประมาณ 10-15 วินาทีนะคะจนกว่าจะมีเสียงนะคะ
Visa success.
หลังจากมีเสียงพูดแล้วก็ให้รอกล้องหมุนเสร็จนะคะ ค่ะ หลังจากกล้องหมุนแล้วนะคะ ให้ไปที่แอปนะคะ โดยจะใช้แอป YCC 365 Plus นะคะ
Please configure camera by AP hotspot or scanning code.
ค่ะ ค่ะ หลังจากนั้นกดไปที่ตัวบวกนะคะ ค่ะ แล้วก็เลือกที่
อันแรก
อันแรกนะคะ Smart ค่ะ แล้วก็เลือกที่ AP Hotspot นะคะ ค่ะ หลังจากนั้น เลือกอุปกรณ์ต่อไปนะคะ ค่ะ แล้วหลังจากนั้นนะคะ ให้เลือกตัว Wi-Fi กล้องนะคะ โดยสามารถดูได้นะคะว่า Wi-Fi จะขึ้นต้นด้วย Cloud Cam ค่ะ แล้วก็รหัสตัวกล้องนะคะ ให้ตรงกัน นี่คือรหัสตัวกล้องนะคะ แล้วก็คือเราเป็นตัวนี้นะคะ ค่ะ หลังจากนั้นก็ไปขั้นตอนต่อไปนะคะ ให้เลือก Wi-Fi กล้องนะคะ เอ้ย Wi-Fi บ้านค่ะ
กรอกรหัส Wi-Fi บ้านแล้วก็เปิดรูปตาเช็ครหัส Wi-Fi ว่าถูกต้องไหมนะคะ
ใส่รหัส Wi-Fi ก่อนนะคะ แล้วก็เช็ครหัสนะคะว่าถูกต้องไหมคะ แล้วก็ ขั้นตอนต่อไปค่ะ เมื่อมีการเชื่อมต่อจะได้ยินเสียงตัวกล้องดัง ดังนะคะ
Please wait for Wi-Fi connecting. Please wait for internet connecting. Internet connected. Welcome to use Cloud Camera.
ค่ะ ส่วนตรงนี้นะคะ คือลูกค้าสามารถติดตั้งเองได้เลยนะคะ เป็นชื่อของตัวกล้องนะคะ
เปิดเลยกดเลย
ค่ะ
อ๋อ
อันนี้ก็คือติดตั้งเรียบร้อยนะคะ
ลองหมุนกล้อง ไม่พูดได้ไหมอ่ะ ลองกดค้างดูสิ
เราจะเทสไมค์นะคะ 1 2ค่ะ ก็ตรงนี้คือลำโพงนะคะ ค่ะ แล้วก็ สำหรับอินฟราเรดนะคะ ก็คือ ลูกค้าสามารถเช็คตรงนี้ได้นะคะ
เปิดปิดไฟได้ปะลองเปิดปิดไฟในแอปดู
อันนี้ก็คืออินฟราเรดก็คือจะขึ้นสีแดงแล้วก็ภาพก็จะเป็นสีขาวดำค่ะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าลูกค้าอยาก ดูเป็นแบบตอนกลางคืนเป็นภาพสีอะค่ะ เปิดตรงรูปหลอดไฟอะค่ะ จะเป็นไฟ LED ค่ะ เราจะเห็นเป็นภาพสี ค่ะ